สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ
Manchester United line up today.
ผมจะพาทุกท่านนะครับมาจำลองการ
Number 1,
แข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผม
David De Gea. Number 5, Harry Maguire. Number 23,
เป็นการพบกันระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์
Luke
ยูไนเต็ดครับเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ด
Shaw. Number 17,
ต้อนรับการมาเยือนของทีมโคเปนเฮเกนนะครับยอดทีมจากลีกเดนมาร์กนะครับผม
Fred. Number 6, Paul Pogba. And number 9,
ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็คืนวันจันทร์ที่
Anthony Martial.
10 สิงหาคมเวลา 02:00 ตรงครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆเลยนะครับ การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก แฟนเพจ NAWENG ROVER แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์ด้วยครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวแฟนบอลของปีศาจแดงนี่มาเต็มความจุของสนามเลยนะฮะแต่ของจริงนี่ไม่มีแฟนบอลนะครับ และนี่คือรับของทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ แนวรุกนี่มีทางด้านของบูโน่ เฟอร์นันเดสครับแรดฟอร์ดกรีนวูดแล้วก็องโตนี่มาซิยาวนะฮะ อันนี้คือรับของทางฝั่ง โคเปนเฮเกนนะครับ ถ้าผมบรรยายชื่อผิดพลาดยังไงก็ขออภัย
Thank you, Old Trafford.
ด้วยนะฮะ
Enjoy the game.
ตรงกลางมีทางด้านของฟิชเชอร์ครับเซกาครับสเตทนะฮะแล้วก็เป๊ปนะฮะ หน้าคู่จะเป็นซานโตสคู่กับเอนดอยนะครับ คู่นี้ก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับระหว่างแมนยูกับโคเปนเฮเกนเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับมาในเสื้อสีแดงนะครับกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางโคเปนเฮเกนครับ ชุดเสื้อสีดำนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ รอบ 8 ทีนี้แมนยูครับเป็นฝ่ายเล่นในบ้านก่อนนะฮะ วันนี้แมนยูต้องเอานะเนี่ยต้อง 3 แต้มไม่ได้ก่อนนะต้องยิงเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะหวังเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายว่าแมตช์หน้าที่ออกไปเยือนทางด้านของ โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กนะฮะ นัดที่ผ่านมาครับแมนยูนี่ชนะทางด้านของ LASK ดินเข้ามาได้ครับส่วนทางของ โคเปนเฮเกนครับชนะทางด้านอิสตันบูลเข้ามานะฮะ เอาครับตรงนี้โมงหนุนโอ้โหติดทางด้านของ ผู้เล่นของไอ โคเปนเฮเกนนิดนึงนะฮะ ฟิชเชอร์ ย้อนขึ้นมาทางด้านของ โอ้โหอ่านชื่อยังไงขออภัยด้วยนะฮะ ชื่อนี้อ่านยากคือสวีเดนนะฮะนิลสันครับ ให้มาที่สเตท ตะลุยมาได้เฉยครับให้มาที่เซกา ด้านซ้ายครับ เอาซานโตส แทงมาด้านซ้ายฟิเชอร์คืนแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ นี่ครับออกตัวเร็วนิดนึงฮะ ล้ำไปนิดเดียว ลูกตั้งเตะของเจ้าบ้านแมนยูครับ วันบิซากาเตะสาดยาวขึ้นมาครับมาซิยาวเก็บบอลได้ ให้มาด้านข้างที่กินวูดฮะ บูโน่เฟอร์นันส์ กินวูด ซึ่งแน่นอนครับว่าคู่นี้ครับแมนยูนี่เป็นต่อแน่นอนนะฮะ บิซากาเล่นกับกินวูดนะโยกมามาซิยาวครับมันฉีกบอลด้านข้างฮะ จะย้อนคืนมาแหมทางด้านของโคเปนเฮเกนยังดักได้นะฮะ ฟิชเชอร์ย้อนหลังมาเลยฮะวางเข้ากลางมาป็อกบายืนรออยู่แล้วนะ เฟร็ดมาที่กินวูดย้อนที่วันบิซาก้าไหลเข้ามาบูโน่เฟอร์นันด์เบิร์นมาที่เฟร็ด ตอนนี้แมนยูพยายามเซตบอลขึ้นมาเรื่อยนะฮะ เอาวันบิซาก้าบูโน่เฟอร์นันด์มาที่กินวูดครับ บอลกันข้างกินวูดเปิดด้วยขวาลูกนี้เข้ามาแหมเนลสันยังสกัดไม่ได้ครับตรงนี้สเตทก็เคลียร์ทิ้งขึ้นหน้านะครับ เอาแมนยูเก็บบอลได้แดนกลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บ็อกบาโยกออกซ้ายแรดฟอร์ดขอบอลนะ แรดฟอร์ดเปิดเข้ามาโอ้โหเกือบถึงหัวด้านของมาซิยาวเกือบไปนะ กองหลังของโคเปนเฮเกนสกัดไว้ได้ก่อนครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของแมนยูในเกมค่ำคืนนี้นะฮะ บอลอยู่ที่บูโน่เฟอร์นันเดสครับหรือว่าบูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ มีเฟสครับวิ่งไปขอบอลใกล้ๆนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์เปิดมาเสาแรกครับแหมแต่ว่าเนลสันครับสกัดออกมาได้ ชอครับมงมาที่ป็อกบา เนื้อเลิฟ เอากับกินวูด ชินวูดต้องพาบอลหนีด้านข้างครับ ให้มาที่บิซาก้าคืนที่กินวูดจะเปิดลูกนี้เอามาซิยาวเข้าไม่ถึงตรงนี้ โคเปนเฮเกนเคลียร์ยาวขึ้นมาแต่แดนกลางครับเฟสยังเก็บบอลได้นะฮะ วันนี้กองกลางครับมิดฟิลด์วันนี้เป็นเฟรดนะครับยืนคู่กับบ็อกบาร์นะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับแทงมาเอาครับกินวูดด้านขวาว่างครับบิซาก้าจิ้มต่อมาที่มาซิยาวตบเข้าในมาเสากันโอ้โหตรงนี้มันย้อนหลัง มาไอ้แรดฟอร์ดนะฮะ ตอนนี้แมนยูขึงเกมอย่างเดียวนะครับนวดเรื่อยๆฮะเอานี้บูโน่เฟอร์นันด์ดึงเข้าในแรดฟอร์ดกดด้วยขวาเรียบร้อยครับ1-0 โก จูโต นี่ครับดึงมาวิซัดโอ้โหเรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ เนี่ยฮะแม่ แรดฟอร์ดซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผม ครับตอนนี้โคเปนเฮเกนทีมเยอะครับตอนนี้ตามหลังเจ้าบ้านแมนยู1-0นะฮะ แมตช์นี้แมนยูต้องเอาหน่อยว่าแมตช์หน้านี่ไปเยือนโคเปนเฮเกนนะฮะโคเปนเฮเกนถือว่าในบ้านนี่ถือว่าไม่ธรรมดาประมาทไม่ได้ครับทีมนี้ บางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยชื่อทีมนี้แต่บอกไว้ก่อนว่าอันตรายนะฮะ ถ้าไม่เจ๋งจริงนี่ไม่ผ่านมาถึงรอบ8ทีมหรอกฮะ เอาครับตรงนี้กินวูดเล่นกับบิซาก้าครับ บูโน่เฟอร์นันด์ โยกมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดไม่ถึงครับติดทางด้านของวาเลล่า เอาครับเป๊ปเบลครับ เป๊ปเบลมีความเร็วฮะตัดเข้าใน ฝากบอลที่ด้านสเตทให้มาที่เอนดอย เป๊ปจะจ่ายที่ติดลุกชอฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับตอนนี้แมนยูนำ 1-0 นะฮะ แมนยูตรงกลางอีก1ประตูครับในช่วงครึ่งแรกครับไม่งั้นนี่โอ้โหครึ่งหลังนี่มีเสียวนะลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ กินวูดครับเล่นกับบูโน่เฟอร์นันด์ปล่อยให้บิสก้าเล่นนะเจ้านี้แถมที่กินวูด เฟอร์นันด์กระชากนะครับ เฟอร์นันด์โดนบีบเข้ามุมฮะต้องย้อนมาที่กินวูดนะฮะคืนที่บูโน่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์จะเปิดเอายังได้ลูกเตะมุมครับอ้าวลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้นะโอ้โห ให้เป็นลูกตั้งเตะของทางฝั่งทีมเยือนนะนี่ครับจังหวะ แรชฟอร์ดยิงประตูขึ้นนำโอ้โหยิงยัดที่เสาแรกเลยนะเรียบร้อยครับ ผู้รักษาประตูครับ เปิดยาวมาเซกาโมงชงมาไม่มีอะไรครับเป็นบอลของแมนยู เฟร็ดให้มาที่พอป็อกบา ครับเล่นกับบูโน่เฟอร์นันด์ เฟร็ดสอดขึ้นมาครับ ให้ไปที่กรีนวูดเบิร์นขึ้นมาที่เฟร็ด กรีนวูดย้อนมาที่วานบิสซาก้าครับ ไกวมาสวยครับ ตอนนี้แมนยูครับยังไม่เปิดเกมบุกเท่าไหร่เปิดมาอุ้ย แถว2ครับเอาครับจะได้สวนกลับแต่ลุกชอไม่ยอมฮะ ลูกนี้ยังไงแม่สเตทต้องเตะ เคลียร์ขึ้นหน้า
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
เอาครับครึ่งแรก กรรมการทด 2 นาทีนะ เพื่อน ถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ ทุ่มเข้ามาครับตรงนี้ ชอ เฟอร์นันด์ ต่อส้นมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดขึ้นมาที่ชอครับ กรรมการทดครบ2นาทีแล้วนะฮะ เปิดลูกนี้ติดครับผู้ตัดสินยังไงครับ ให้เป็นลูกเตะมุมครับ ยังไม่ต่อหมดเวลาจังหวะสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะจังหวะนี้ บูโน่เปิดมากลางประตูขึ้นโอ้โหอยู่นี้จอห์นสันครับยืนถูกตำแหน่งฮะ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับการจำลองแมตช์ยูโรป้าลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกครับระหว่างแมนยูกับโคเปนเฮเกนนะครับ เป็นด้านของแมนยูครับครึ่งแรกนำอยู่1-0ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อในครึ่งหลังเลยนะเพื่อน ดูกันให้จบครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะครับสถิติภาพรวมในครึ่งแรกนี่โอ้โห แมนยูนี่ครองบอล 70% นะฮะส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนทีมเยือนนี่ครองบอล 30% นะครับ โอกาสยิงของแมนยูนี่โอกาสยิงถึง3ครั้งนะฮะส่วนทางด้านโคเปนเฮเกนทีมเยือนยังไม่มีโอกาสได้สับไกลเลยนะฮะ ถือว่าสถิติภาพรวมนี่แมนยูดูดีกว่าเยอะนะฮะ แต่อย่างว่าครับลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะในแมตช์นี้นะครับ นี่เป็นการจะลองการแข่งขันก่อนการแข่งขันจริงนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ผมก็ไม่ทราบกันว่าวันแข่งจริงจะมีใครลงบ้างนะฮะยังไงก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะ เอากินวูดนะฮะยอมมาที่บิสก้าเข่ากามาที่เฟร็ด กินวูดตอนนี้แมนยูนี่เน้นขึ้นเกมด้านขวาวันนี้ เฟอร์นันด์เปิดลูกนี้มาแรดฟอร์ดโอ้ไม่ถึงแรดฟอร์ดนะแม่ แม็กควายมงนุนครับบล็อกบาร์แล้วเจ้าเดียวกับมาซิยาว มาซิยาวต่อโซนมาเฟอร์นันด์กดตุยขวาเรียบร้อยครับ2-0 โก ชูโทนี่ครับตอกส้นมาโอ้โหยังสวยครับซัดด้วยขวาเหน่งๆเรียบร้อยครับ ลูกนี้ จอห์นสันครับพุ่งไปแต่ว่าไม่ถึงนะ ลูกมันแรงนะครับลูกนี้ครับของลูกยิงของบูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ เรียบร้อยครับ บูโน่เฟอร์นันด์ทำประตูที่2ให้แมนยูขึ้นนำ2-0นะฮะ ในนาทีที่54นะฮะ มาดูเกมกันต่อตอนนี้แมนยูจะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่านำแล้ว2-0นะฮะ ตอนนี้งานหนักก็ตกอยู่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะฮะ เป๊ป ตรงนี้ชอไม่ยอมเอาบอลไม่ออกด้วยฮะชอโตกลับเลยครับให้มาที่แรดฟอร์ด แทงมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ครับ เฟอร์นันด์โอ้โหพาบอลหนีด้านข้างฮะ ชอมาเองครับดึงจังหวะนิดนึงฮะเข้ากลางมาที่บ็อกบาเบิร์นมาที่เฟอร์นันด์ เข้ากลางหยอดมาเสาไกลแต่ว่ามันลึกไปหน่อยตรงนี้บ็อกบา ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะฮะ เอาครับแมนยูปีนตัวถอดทางด้านของกรีนวูดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของทาฮิตชองลงมานะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะครับ เป็นทางด้านของแมนยูเจ้าบ้านตัวนี้ขึ้นนำทีมเยือนอยู่2-0ครับ วาเดล่าครับให้ที่เนลสันวางลูกนี้มา ครับแมนยูเก็บบอลได้ครับเฟร็ดมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ สวยครับเฟอร์นันด์ ล็อกเข้าขวาจ่ายที่ป็อกบา โยกมาด้านซ้ายตรงนี้แรดฟอร์ดไม่ถึงกับติดทางด้านวาเลล่าซะก่อนนะ วาเลล่าให้มาที่เนลสัน เนลสันชิปตรงนี้มา เป็นบอลของแมนยูอีกครั้งหนึ่งฮะ วันนี้ทางด้านโคเปนเฮเกนนี่มารับอย่างเดียวเลยนะเพราะเกมลุกนี่ยังต่อเกมไม่ติดเลยนะฮะ อาเฟสยังได้ครับ ขวาสุดที่ช่องไม่เปิดครับมาที่เฟอร์นันด์แต่ว่าลูกนี้โดนจับล้ำหน้าชัดเจนครับลูกนี้ เอาครับมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งฮะแมนยูครับ ถอนด้านเฟรดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่ลงมานะฮะ โคเปนเฮเกนวางยาวมาแมนยูยังเก็บบอลได้เหมือนเดิมนะฮะป็อกบามงขึ้นมาที่เดเลิฟนะฮะ ป็อกบาครั้งหนึ่ง ให้ที่แม็กโท อาบไทยช่อง คืนมาที่บิซาก้านะฮะ อาบช่อง ปาซิยาวพลิกได้บิซาก้าเติมมาผู้สินยกธงล้ำหน้าไปอีกแล้วนะโอ้โห วันนี้แมนยูนี่เน้นขึ้นด้านขวาอย่างเดียวเลยนะวันนี้ เนี่ยออกบอลช้านึงครับสำหรับมาซิยาว ลูกตั้งเตะของโคเปนเฮเกนนะเปิดสาดยาวขึ้นมา แม็กโทเก็บบอลได้ครับให้มาที่ช่อง ตอกส้นมาที่เฟอร์นันด์ครับไหลมาที่บ็อกบา เฟอร์นันด์ยกด้านซ้ายที่แรดฟอร์ด โอ้โหตรงนี้เริ่มโชว์ท่านะแมนยูครับตอนนี้ เอาชอเติมเกมมาปาดมาที่บ็อกบาคืนที่แรดฟอร์ดชอถึงเส้นหลังไหมเปิดลูกนี้มาเสาไกลครับ เพื่อนของโคเปนเฮเกนยัง สกัดไม่ได้ก่อนนะฮะ ลูกทุ่มของแมนยู ต่อครับเวลาการแข่งขันเหลือประมาณอีก15นาทีนะฮะแมนยูจะมาครับตรงนี้นำอยู่2-0นะฮะ ยังเหลืออีกแมตช์หนึ่งครับที่บ้านของโคเปนเฮเกนนะแม็กซ์กดด้วยขวาเรียบกดด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โหแมนยูครับ ขึ้นนำเป็น3-0แล้วนะจากการยิงของสกอตแม็กโทมิเน่นะโอ้โหลูกนี้ยังเอานะ เรียบร้อยครับ3-0เนี่ยฮะ เบิร์นมาโอ้โหยังสวยกดด้วยซ้ายครับลูกนี้โอ้จอห์นสันไปไม่ถึงอีกแล้วว่าลูกมันแรงนะ โอ้นี้แมนยูยิงแต่ลูกนี้มีแต่ลูกสวยๆนะเพื่อนๆเรียบร้อยครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับทำประตูที่3ในนาทีที่78นะครับ สกอร์นี้ถือว่าแมตช์หน้าถือว่ายังอุ่นใจอยู่นะในการออกไปเยือนโคเปนเฮเกนนะฮะ สำหรับชัยชนะแมตช์นี้ไม่น่าพลาดครับสำหรับแมนยูนะฮะ รอบนี้เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ นัดแรกนะฮะเพื่อนๆ ปอกบาครับ มาด้านขวาที่ไทช่อง เอาครับเฟอร์นันด์สกอตแม็กโทมิเน่ วางมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดมงขึ้นมาที่ชอ แรดฟอร์ดไหลเข้ากลางที่บูโน่เฟอร์นันด์เบิ้ลมาที่มาซิยาวยกแล้วยิงลูกนี้โอ้ย บอลไม่ตรงกรอบนะฮะ เอาครับน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะแมนยูอีกแล้วนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านเจสซี่ลินการ์ดลงมานะฮะ จอห์นสันเล่นสั้นครับ เนลสัน ตรงนี้โอ้โหให้เพื่อนเล่นยากเอนดอยโอ้โหเอนดอยเพิ่งเห็นจากเกมมาเงียบครับวันนี้ กับซานโต๊นี่เงียบเลยครับคู่หน้าของทางฝั่ง โคเปนเฮเกนนะฮะวันนี้ เอาเวลาขึ้นหลังเหลือมันไม่ถึง5นาทีนะฮะเพื่อนๆ ถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับผมลิงก์ด้านล่างนะฮะ เอนดอยครับมาที่ใครฟร็อกนะฮะ ต่อครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมจังหวะบุกยังไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาครับ โคเปนเฮเกนครับช่วงท้ายเกมแต่ว่าจับบอลพลาดครับไทชองดักได้ ลินการ์ดวิ่งทำทางนะ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ไทชอง กรรมการครับทดขึ้นหลัง3 วีเปิดเข้ามาแม่ติดหัวเนลสันนะไทชองยังเก็บบอลได้ครับ
added time.
หนุนเข้ามาครั้งหนึ่งไม่ถึงแรดฟอร์ดนะฮะ แม็กมิเน่มาที่ป็อกบา ป็อกบาคืนที่แม็กโท ด้านขวาบีซาก้าเติมมาครั้งนึงครับโอ้โหจะจิ้มเข้าในติดทางด้านผู้เล่นของโคเปนเฮเกนเอ้าตีนี้ติดช่องฮะโอ้โห เกือบไปครับเอาครับผู้สิงคโปร์ตวินหมดเวลาการแข่งขันครับ การจำลองแมตช์ฟุตบอลยูโรป้าลีกครับรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกครับระหว่างแมนยูกับโคเปนเฮเกนครับในเกมนี้ก็เป็นแมนยูชนะไป3-0ครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวง ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ